น่ารักมากเลย
อืม
อืมมะขามอ่อน ขามน้อย
อืมคำน้อยรสชาติเดียวกัน แบบ เปรี้ยวสุดๆ
อืม เปรี้ยวกว่ามะนาวอีก เปรี้ยวกว่ามะขามน้อยอีกทุกคน
ใช่
คือความเปรี้ยวระดับ ถ้าหนึ่งร้อยคือร้อยเต็มอ่ะ อืม
อืม
สวัสดีค่ะบีที Family
สวัสดีครับ บีที Family มาแล้วครับมาแล้วครับ
ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบี
บีที Family นะคะ
ที Family นะครับ
ทุกคนคะวันนี้วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หรือว่า สองพันยี่สิบห้า นะครับ
วันนี้บีกับทีจะพาทุกคนมาเก็บลูกแมชิลหรือว่าบ๊วย
ครับ ลูกบ๊วยนะครับเนี่ยต้น
บ๊วยเกาหลี วันนี้เราไม่มีเมนูอย่างอื่น เพราะว่าเหล้าบ๊วยเราก็ยังดองยังไม่ได้ชิมนะคะ เราไม่รู้ว่าที่เราทำมามันจะเป็นแบบไหนเนาะ
ใช่
เราก็เลยไม่ดอง นี่กำลังบ๊วยกำลังพอกินค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตำนะคะ ไปเรามาเก็บกันเลยเนาะ
โอเคครับเก็บกันเลย ตำนะครับ
เอาลูกโตๆนะพี่ ลูกเล็กไม่เอา เราเลือกได้ เอาเราจะกินลูกโตๆ นี่ค่ะทุกคน
ไปตำง่ายกว่า ดกมาก
อันนี้เขาไม่กินเนาะพี่ทีเนาะ
เขาไม่กินครับ
เขาปลูกจับจองพื้นที่เฉยนะคะ ทุกครั้งที่มาก็คือรกแบบนี้ เรามาได้สองปีแล้ว เราก็จะยังมาอีกต่อไป <laughs>
แล้ว เขาก็จะมีมาถางอยู่นะครับช่วง
ถางหญ้าอยู่แต่ว่าเขาไม่เก็บไปกินทุกคน
มันก็หล่นนะครับเต็มพื้นดินเลย
พื้น
ถ้าเขาเก็บเราเราคงไม่กล้าเก็บมันนะ
ใช่ เราเก็บลูกโตๆนะคะ พี่ทีบอกว่าลูกเล็ก พี่ทีชอบลูกเล็ก แต่นี่ชอบลูกโตๆ
นี่นะครับลูกมันจะเป็นผลเขียวๆแบบนี้ เนี่ย
ชิมได้ปลอดสาร
เนี่ย อืม
อืมมะขามอ่อน ขามน้อย
อืมคำน้อยรสชาติเดียวกัน แบบ เปรี้ยวสุดๆ เปรี้ยวอยากออกขมๆฝืนๆเหมือนมะขามอ่ะ
อืม ไม่แซ่บเลยเนาะ แก่แล้ว แต่วันนี้นะคะ บีกับพี่จะเก็บไปฝากน้องเมซาเปาด้วย เอาไปกินแบ่งความแซ่บให้น้อง
เปรี้ยวมาก
อืมกรอบ
เก็บต่อนะครับ
เก็บต่อ
ใกล้จะสุกแล้ว
เราว่าจะดองบ๊วยเขียวมันจะเป็นไง
เก็บไปเผื่อดองเลยไหมล่ะ
ไม่เก็บไปเผื่อดองหรอก เพราะว่า มันยังไม่นั่นเท่าไหร่ มันยังไม่แก่เท่าไหร่ เนื้อข้างในมันยังไม่นั่นน่ะพี่
อืม
มันเนี่ยมันยังเป็นสีขาวอยู่ ต้องให้มันสีเข้ม เดี๋ยวเดี๋ยวกัดได้ดูนะคะ อันนี้เนื้อข้างในเป็นสีขาวอยู่ อืม เป็นสีขาว ให้เม็ดแก่มันจะสีเข้ม อือ
อาทิตย์หน้าพอดี
นี่นะคะบ๊วย
เยอะมาก
แค่แค่กิ่งเดียวนี่ก็คือ ล้นเหลือ
ล้นเหลือละกิ่งเดียว
กินไม่ไหวแล้วทุกคน เพราะว่าเขาเก็บเหมือนแบบ เขาไม่ได้เอาไปทำอะไรเลย เขาปลูกไว้นะ
ใช่
นี่ค่ะ บ๊วย
เราก็จะเอาไปตำนะครับกิน
ตำกินแซ่บๆ นี่ค่ะผลบ๊วย ผลบ๊วยเขียว
กินได้แค่เปรี้ยวนะสุกก็ไม่อร่อย ถ้าเราไม่เอาไปทำแบบ ดองบ๊วยนะ
บ๊วยดองก็ยังกินไม่หมด นี่ค่ะ ผลบ๊วยนะคะ นี่ขึ้นเต็มเลยทุกคนตามกิ่งแบบเนี้ยเห็นไหม
กิ่งน้อยกิ่งเล็ก
ดกมากเห็นไหมความดกทุกคนเห็นไหม
ดก ดก
มองขึ้นไปนี่คือมีทุกกิ่ง
กิ่ง
น่ารักมากเลย ทุกคนคะตอนนี้บีกับพี่ทีก็เก็บบ๊วยเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเก็บแป๊บเดียว
เยอะมาก
ใช่ แล้วเราจะพาทุกคนทำส้มตำบ๊วยแสนอร่อยแซ่บๆกินนะคะ
ครับไปทำกันเลยนะครับ
ไป ไปติดตามรับชมต่อกันเลยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้บีกับพี่ทีก็เก็บบ๊วยแล้วก็ล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำส้มตำบ๊วยแสนอร่อยนะคะ แต่ว่าเราก็จะ
หั่นหอม
หั่นหอมแดงด้วย เราจะใส่หอมแดงด้วยนะคะทุกคน นี่ เราจะใส่หอมแดงด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็น ยำบ๊วยนะพี่ทีเนาะ
ยำบ๊วยนะครับ
ใช่ อันดับแรกเราก็ใส่พริกป่นไปหนึ่งช้อนนะคะ ประมาณนี้
นัว
ใส่ผงนัว นี่ ใส่กะปิ กะปินะคะ กะปิ กะปิประมาณนี้ ใส่ผงรสดีไปนิดหน่อย แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ตาล นี่ก็จะเป็นปลาร้านะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวคั่วนะคะ นี่ก็จะเป็นหอมแดงนะคะ ทุกคนคะนี่คือ ตำลูกแมชินหรือว่าลูกบ๊วยเกาหลีเนาะ
เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ ลงมือกินเลยค่ะ
อืม นัว
เป็นยำเลย
ไข่ยำ เราใส่ถั่วด้วยนะครับ ถั่วลิสง
กรอบมาก
แซ่บ
แซ่บ
สูตรที่เราทำไม่ค่อยเผ็ดนะครับ ใครชอบเผ็ดก็เติมพริกลงไปอีก คือคิดว่าพอดีพอดีแล้วเนาะ
อืมสูตรนี้พอดีค่ะ กินเหมือนตำกินมะขามน้อย
แต่ขาดอย่างนึงครับ ขาดปูดองปะขาดปูเนาะ ปู
อันนั้นก็ใส่ตำปูน้อย
ปูนา
เอ้ย ตำมะขามน้อย
แต่ อืมถ้า ใส่ตำมะขามน้อยแบบปูนาสดนะโอ้ยแซ่บ
มีปลากรอบด้วย นี่เรามีแค่ถั่วลิสง
ถ้ามีปลากรอบก็เหมือนเลยเนาะ
อืม
นี่ก็แซ่บแล้วล่ะครับ
อร่อย มีกุ้งแห้งทอดเนาะ <laughs> เป็นยำผลไม้เลยทุกคน อร่อยมากสูตรนี้
เปรี้ยวนัวๆ
บรรยากาศสวนผักทุกคน จากตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ เราก็พากันมาทำ
ลูกลก
<laughs> ให้เป็นที่อยู่
มี นั่งเล่นนะครับ
ค่ะ
นั่งเล่นนั่ง
นั่งถ่ายคลิปเรา
ข้าว
กรอบมาก เปรี้ยวมาก แซ่บมาก นี่ทุกคนมา
กินแล้วน้ำลายแตกเลย
ทำเอาเม็ดมันออกก่อนเนาะ <laughs> อันนี้เราทำกินเองนะคะทุกคน เราไม่ได้ใส่ถุงมือ เราใช้มือที่ล้างแล้ว ถ้าทำขายต้องใส่ถุงมือเนาะ
เพราะว่าอันดับแรกเราต้องบุบุเอาเม็ดมันออกก่อนนะครับ
ใช่ พี่ไม่มา <laughs>
กินง่ายครับ
ครับ เข้าห้องน้ำก็ง่าย
ง่ายเข้าห้องน้ำง่าย
<laughs> นี่คือ ยังไม่แก่เต็มที่นะทุกคนกำลังพอกินเนาะ แซ่บ
กินแทนมะขามอ่อนมาเรา
กรอบมาก อืม
ยำเข้าไปนี่ความสมของมัน เข็ดฟันเลยนะ
อืมเปรี้ยวปี๊ด นี่ผมมีถั่วมากับ
แบบ กินเข้าไปสดชื่น ง่วงๆอยู่นะครับมากินสูตรนี้อืมตาสว่าง
เปรี้ยวมาก อืม ทุกคนต้องลองทำกินใครที่มีลูกบ๊วยเนาะ
เปรี้ยวเผ็ด
เหมือนเรากินส้มตำ เหมือนเรากินแบบ พวกยำผลไม้เนาะ
อืมตำมะม่วง
เราจะเร่งไม่ได้ทุกคนเราค่อยกินไปเรื่อยๆ อันนี้คือเปรี้ยวเข็ดฟันเลยทุกคน
เปรี้ยวเข็ดฟันเลยครับ
ทีละนิดนะคะ อืมแซ่บ น้ำคือนัวแซ่บ ไม่กินกับ ถั่วลิสง กรอบ น้ำลายไหลเลย คนกินตาม วิธีไม่ต้องกินคำใหญ่นะคำเล็กๆนิดเดียว นิดเดียว
แต่นั่งไปเรื่อยๆมันก็กินไปเรื่อยๆนะครับ
นิดเดียว
ผมพยายามเคี้ยวแล้วเคี้ยวไม่ได้ เข็ดฟันมาก แบบเปรี้ยวแบบอือหือเนาะ
เปรี้ยวจี๊ดอะทุกคน วิตามินซีแบบเยอะมาก เปรี้ยวกว่ามะนาวอีก เปรี้ยวกว่ามะขามน้อยอีกทุกคน
ใช่
คือความเปรี้ยวระดับ ถ้าหนึ่งร้อยคือร้อยเต็มอ่ะ อืม อาจจะเกินร้อยก็ได้นะ
คะแนนเต็มสิบให้เต็มสิบ
ความเปรี้ยวเนาะ
ความเปรี้ยว แต่อร่อยนะครับ
อร่อยค่ะ กิน กินของเปรี้ยวแล้วกินน้ำตามนี่คือเข้าห้องน้ำแน่นอน
ถ้าไม่กินน้ำมันก็เข็ดฟันนะนะ
อืม ได้เลย
กินได้ไปเรื่อยๆชมวิวไปข้างหน้าด้วยนะครับ
เราชม
กินชมวิวไปด้วยกินข้าวอร่อยครับกินตรงนี้
เริ่มเผ็ด น้ำหูน้ำตาเริ่มมา มีขอพ่อก่อน กินน้ำ วันนี้ก็แซ่บอีกหนึ่งมื้อนะคะสำหรับ เมนูส้มตำบ๊วยหรือว่าลูกแมชินค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย